ตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทกันมาก ๆ เลยค่ะกับโปรเจกต์นี้ แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสีสันของวงการบันเทิงและกันที่ทำให้วงการบันเทิงคึกคืนขึ้นแล้วกัน เป็นจุดเล็กๆ
จุดเล็ก
จุดเล็กๆ แล้วกันขอเป็นจุดเล็กๆ
ๆ อยากจะถามถึงแบบว่าเฮ้ยภาพยนตร์เรื่องนี้มันแบบว่าเป็นยังไงเป็นยังไงกับโปรเจกต์ที่เราได้ร่วมงานกันมาแต่ละคนเลยดีกว่าใครก่อนดี
ครับผมผมเองก็ได้
กัปตันค่ะ
ก็จริงๆ โปรเจกต์นี้ได้เราร่วมงานกับทาง ที เอ็น พี นะครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องหนังเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของผมเหมือนกันครับผมก็เป็นเรื่องแรกเป็นหนังเรื่องแรกผมเคยเล่นหนัง
จริง
จริง
อ๋อเล่นแต่ซีรีส์
ๆเล่นแต่ซีรีส์กับละคร
เอาเหรอไม่ใช่ละ
ก็เลยแบบแล้วพอได้มีทั้งเติร์ดมีจอมแจมมีเก๋ไก่มีมาเบลผมก็รู้สึกว่าเออมากองเรื่องนี้น่าจะสนุกมากครับแล้วก็รวมถึงตัวบทด้วยครับที่ได้พี่เบนซ์ก็คือคิดเหมือนเป็นช่องใหม่ๆของวงการบันเทิงเนาะเราก็อยากจะนำเสนออะไรที่มันต่างออกไปในเรื่องของ mystery พวกแบบสืบสวนคดีรวมถึงแฟนตาซีมันจับมารวมกันก็ถือว่าเป็นแบบเออมันเป็นแนวใหม่ๆ
แล้วยากไหมสำหรับเรา
จริงๆ ผมยากเหมือนกันนะฮะก็คือในเรื่องรับบทเป็นนักธุรกิจครับเป็นผู้บริหารอะไรเงี้ยแล้วเราก็ยังเด็กอยู่ด้วย เราก็เลยต้องทำการบ้านหนักอาจจะต้องไปดูพอดแคสต์นั่งฟัง YouTube รวมถึงว่าแบบพบปะคนที่เออเป็นผู้ใหญ่นิดนึงแล้วก็แบบได้เพื่อนมาเยอะแล้วก็แบบรู้จักคนมาก
เรื่องเรื่องนี้เส้นเรื่องมันเป็นยังไงเคยพอจะเล่าเส้นเรื่องคร่าวๆให้ฟังหน่อยไหมเติร์ดน่าจะได้
ครับ
เส้นเรื่องเรื่องนี้เป็นยังไง
เส้นเรื่อง
อ่าก็เส้นเรื่องคร่าวๆนะครับก็คือในหนังเรื่องเนี้ยมันจะมี setting ที่ไม่เหมือนโลกปัจจุบันก็คือทุกคนในโลกเนี้ยจะเป็นอมตะ แต่ว่าจะมีจุดอ่อนในจุดหนึ่งซึ่งไม่มีใครมองเห็นยกเว้นผม
อ่า
เฮ้ยคุณได้อภิสิทธิ์อะไรคะเนี่ย
ผมเป็นผู้ต้องสงสัยไง แล้วก็มันจะมีคดีฆาตกรรมเกิดขึ้นครับ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ยากมากๆ เพราะว่ามันไม่มีใครที่แบบสามารถโดนฆ่าได้ง่าย ๆ บนโลกนี้
เหมือนจะฆ่าได้ด้วยวิธีเดียวก็คือใช้การใช้มีดที่แหลมคมในการทิ่มจุดอาฆาตไม่สามารถแบบยิงตายหรือว่าไม่สามารถต้องใช้มีดที่แหลมคมเท่านั้น
แต่ว่าเรื่องนี้เป็นครั้งแรกของหลายๆคน ที่แบบได้ทำงานภาพยนตร์
ครั้งแรกที่ทำงานร่วมกัน
ครั้งแรกเป็นไงบ้าง
ตรงใจว่าเป็นครั้งแรกเลย ตื่นเต้นมากจริงๆ จริง ๆ ตอนที่เป็นให้แบบส่งบทมาให้อ่านคือเราอ่านเหมือนแบบ เราสนุกมากเหมือนเราอ่านนิยายเล่มหนึ่งแบบอ่านรวดเดียวจบเลยอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าให้กำลังใจพี่เขามากเพราะว่ามันเป็นช่องใหม่อย่างที่บอก แล้วมันรู้สึกเหมือนแบบเราดูแต่หนังเมืองนอกอ่ะแล้วแบบเฮ้ยมันถึงตาคนไทยทำแล้วอ่ะรู้สึกว่าเออตื่นเต้นที่จะแบบเป็นส่วนหนึ่งของหนังเรื่องนี้
แต่ละคนรับบทเป็นใครอะไรยังไงพอจะบอกบทบาทตัวเองนิดนึงได้ไหม
รับบท
มาเบลมาก่อนเลย
เป็นไซเรนค่ะ เป็นนักต้มตุ๋นค่ะ
อุ้ยไฮโซมาก
ไฮโซมาก
คนนั่นแหละ
ตอนนั้นเหมือน react อะไรสักอย่างหนึ่ง
เหมือน
มึงสองคน
ต่อเลยค่ะรับบทเป็นอะไรยังไงคะ
ครับผมรับบทเป็นเติร์ดรับบทเป็นลุคครับ เป็นนักสืบครับ
เก๋ไก่รับบทเป็นวิสกี้ค่ะ
ครับผมเอาก่อน
เป็นยังไง
ทำอะไรบ้างคะ
อย่ามาดื่มนะ เดี๋ยวมา
ดื่มนะเดี๋ยวมา
วิสกี้ อันนี้บอกว่าวิสกี้นี่คือเขาชื่อจินเป็นน้องสาว
มี วิสกี้ก็มีจินเป็นพี่
ตระกูลเครื่องดื่ม
พี่น้องกัน
ตระกูลเครื่องดื่ม
ตระกูลเครื่องดื่มพ่อแม่คิดคิดว่าพ่อแม่น่าจะแบบดื่มเยอะ
ปาร์ตี้เนาะ
ปาร์ตี้สายปาร์ตี้ แล้วบทเป็นจินครับผมก็คือในเรื่องเป็นนักบริหารเราก็จะแบบบริหารพิพิธภัณฑ์กับวานิลา
ใช่ค่ะแบบรับบทเป็นวานิลาค่ะเป็นคู่มั่นเป็นคู่มั่นกันใช่
อ่ะอย่างอย่างมาเบลก็ครั้งแรกกับภาพยนตร์ใช่ไหมลูก เป็นไงบ้างคะลูก
ก็ตื่นเต้นมากค่ะตื่นเต้นตั้งแต่วัน cast จนวันถ่ายเลยค่ะ เพราะว่ากดดันเหมือนกันค่ะ ตัวเองเป็นมือใหม่สำหรับการแสดงมากๆค่ะ แต่ว่าก็ทำการบ้านค่ะ
แล้วในเรื่องเราต้องต้มตุ๋นใครบ้างในเรื่องเนี่ย
ปรึกษาอะไรนะคะ
ในเรื่องเราต้องต้มตุ๋นใครบ้าง
เออ
ต้มตุ๋นเหรอคะ
ใครบ้างอะไรยังไง
โอ้ยเยอะเลยค่ะพี่ได้หนูเห็นเห็นหนูในอีกหลาย ๆ ลุคเลยค่ะ
ก็คือทุกฉากออกมาเปลี่ยนเปลี่ยนหน้าตลอด
ใช่ค่ะ
พอเราเล่นภาพยนตร์ครั้งแรกมีการปรึกษาใครในทีมเป็นพิเศษไหม
จริงๆ ชอบคุยกับพี่เบนซ์ผู้กำกับเลยค่ะ แบบหนูใหม่มากๆก็เลยอยากรู้ว่าตัวละครความต้องการคืออะไรแบบอยากให้หนูปรับเป็นแบบไหนไหมอะไรเงี้ย
คุณเติร์ดล่ะครับ
ครับ
กับภาพยนตร์เรื่องนี้
ก็สนุกครับอย่างที่บอกว่ามันเป็นพล็อตที่เรารู้สึกว่ามันค่อนข้างแปลกใหม่แล้วก็ท้าทายสำหรับเราเราก็เลยรู้สึกตื่นเต้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้อ่านบทเลยก็ดีใจมากๆก็ขอบคุณพี่เบนมากๆที่ให้โอกาสมาเล่น
สาวเก๋และสาวเก๋
สนุกไม่สนุกไม่รู้แต่ทุกคนต้องไปดู แล้วให้ทุกคนเป็นคนบอก เพราะว่าเราบอกไม่ได้ คุณต้องเป็นคนบอกค่ะให้คะแนน
แล้วแล้วน้องวิสกี้คือยากไหม
วิสกี้อะคะบอกเลยว่าเป็นบทที่เราตอนไป cast นะคะ เราจะแบบต้องอ้อนให้ได้แก้วน้ำแก้วนั้นมาดูจำตอนที่ไป cast ได้เลย ก็คือก็จะทำยังไงคือเราจะต้องแบบใช้ลูกอ้อนลูกอะไรคือในเรื่องของเราอะจะเป็นคนที่อยากอยากได้ยังไงก็ต้องได้ อยากจะแบบไปบุกไปที่บ้านเขาไปอะไรอย่างเงี้ยคือเราเป็นคนรักคนชอบคนเราก็จะเป็นคนตามคนตื้ออะไรอย่างเงี้ยใช่ในบทในเรื่องนะคะ ปกติเราจะใช้สายตาไซเรนเอาไว้ให้เขาเข้ามาเอง
แต่ในเรื่องมันก็ค่อนข้างจะแบบสืบสวนสอบสวนใครนี่ใครโหดสุดใครเหนื่อยสุดครับพูดพูดมาสิ
น่าจะลุกนะลุกเป็นนักสืบ
บทที่ลุกยากมากค่ะ
ผมว่าเหนื่อยกันทุกคนครับเหนื่อยคนละแบบ
เออเออเออคุณต้องตามหาว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเนี่ยหรอ
ใช่ครับ
ตามหา
แล้วผมก็
สมบัติที่หายไป
แต่ว่าผมมีผู้ช่วยไงก็เลยไม่ค่อยเหนื่อย
ใครคะใครช่วยคุณ
ผมได้นักต้มตุ๋นมาเป็นผู้ช่วย
นี่เราบอกไว้ปะเนี่ยเรา spoil ไว้ปะเนี่ย
ไม่มันอยู่ใน trailer
มันอยู่ใน trailer อยู่
อยู่ใน trailer อยู่ใน trailer
อุ๊ยน่าสนใจมากค่ะอยากให้แต่ละคนฝากแล้วกันฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ ACHILLES Curse
<laughs>
มาพี่เบน
ได้ค่ะได้ค่ะ ก็ฝากหนังเรื่องนี้ด้วยนะคะ เรื่อง ACHILLES CURSE นะคะ กับสมบัติต้องคำสาปนะคะ แล้วก็วันที่ สิบสอง กันยายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์นะคะ นักแสดงและก็ทีมงานทุกคนตั้งใจกันมากๆเลยค่ะ หวังว่าทุกคนจะเปิดใจกับหนังเรื่องนี้ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบหนังเรื่องนี้นะคะ อยากให้ไปหนังเรื่องนี้ไปอยู่ในใจของทุกคนค่ะ
เก๋ไก่อยากพูดอะไรไหมครับ
ฝากค่ะ ฝากไว้ก่อน ไว้ที่โรงภาพยนตร์ทุกโรง อย่าลืมเอาคืนนะคะ ซื้อตั๋วแล้วก็เข้าไปดูในโรงภาพยนตร์กัน
เก่งมาก
ค่ะ
โอเคไหม
โอเคค่ะ โอเคดี
โอเคดีเนาะ
โอเคดีคือค่ายของทางทางทำหนัง
ใช่ใช่ของฝั่งเบนใช่ใช่โอเค
ใช่ โอเคนะคะ
โอเคดีค่ะ โอเคดี
โอเคดีค่ะ
เออ
โอเคนะ
โอเคครับ
อย่าลืมไปชมกันเยอะๆนะคะ